มันตลกไหมครับ ที่การตัดสินใจของชายแก่ไม่กี่คนในห้องแอร์เย็นๆที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่ง สามารถจุดไฟเผาทั้งตลาด หรือจะสาดน้ำมันเข้ากองไฟให้บิตคอยน์พุ่งไปแตะเพดานจักรวาลก็ได้ ล่าสุดธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เนี่ยเขาเพิ่งจะส่งสัญญาณที่อาจจะกลายเป็นการลั่นระฆังยกแรกของตลาดกระทิงคริปโตรอบใหม่ โดยการตัดสินใจแค่เปรี้ยงเดียว พวกเขาอาจจะปลดปล่อยคลื่นสภาพคล่องมหาศาล ที่สามารถส่งพี่บิตคอยน์ของเราไปสู่จุดที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เราคงได้แต่พูดว่าฝันไปเหอะ แต่จะเป็นยังไงถ้าผมบอกคุณว่า ในการตัดสินใจเดียวกันเนี่ย มันมีเมล็ดพันธุ์ของหายนะซ่อนอยู่ เมล็ดพันธุ์ที่ถ้ามันโตขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะทำลายทุกทฤษฎีขาขึ้น แล้วส่งสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างดิ่งลงเหวไปเลย และถ้าในพอร์ตคุณมีคริปโตอยู่แม้แต่เหรียญเดียว คุณพลาดวิดีโอนี้ไม่ได้เด็ดขาด ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอย้ำชัดๆตรงนี้ ผมไม่ใช่ที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ และไม่มีอะไรในวิดีโอนี้ที่เป็นคำแนะนำทางการเงินทั้งสิ้น นี่คือคอนเทนต์เพื่อการศึกษาและความบันเทิงล้วนๆ ผมแค่อยากจะมาเล่าเรื่องเศรษฐกิจมหภาคที่กำลังเดือดๆว่ามันอาจจะส่งผลอะไรกับโลกคริปโตได้บ้าง ถ้าฟังดูเข้าท่าก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะฮะ เอาล่ะ ลุยกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่าเรากำลังจะไปไหนกันต่อ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา คณะกรรมการของ Fed เขาทำในสิ่งที่ตลาดเดากันมาเป็นเดือนๆ นั่นก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกาลดลงมาอยู่ที่ช่วง สี่เปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ เป็นการกลับลำนโยบายครั้งสำคัญ หลังจากที่พี่แกยืนยันว่าจะคงดอกเบี้ยมาตลอด แต่เหมือนเดิมครับทุกคน ปีศาจมันซ่อนอยู่ในรายละเอียด ข้อแรกเลยครับ การโหวตครั้งนี้เสียงไม่เอกฉันท์ครับ ผลออกมาคือ สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง มีคนหนึ่งโหวตสวน แล้วคนที่สวนเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของบอร์ด ชื่อสตีเวน มอแรน ข้อพีคคืออะไรรู้ไหมครับ พี่แกไม่ได้โหวตสวนเพื่อจะให้คงดอกเบี้ยนะ แต่แกโหวตสวนเพราะอยากจะให้ลดแรงกว่านี้อีก อยากให้ลดไปเลย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่มันเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่าข้างใน Fed เองก็มีแรงกดดันให้อัดฉีดเงินเข้าระบบแบบสุดๆ อยู่ จากนั้นก็มาถึงคิวของประธาน Fed คุณเจอโรมพาวเวล ออกมาแถลงข่าว ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เรื่องมันเริ่มยุ่งเหยิง คุณพาวเวลแกพยายามพูดหล่อๆว่า การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจกำลังจะเจ๊งนะ แต่เป็นการลดเพื่อบริหารความเสี่ยง ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่คำพูดของแกมันเผยให้เห็นว่า Fed กำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่ตึงเปรี๊ยะ ด้านหนึ่งแกก็ยอมรับว่าตลาดแรงงานเริ่มอ่อนแอแล้ว การจ้างงานชะลอตัวลง และความเสี่ยงที่คนจะตกงานมันเพิ่มขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งแกก็ยอมรับว่าอัตราเงินเฟ้อก็ยังสูงปรี๊ดอยู่ดีอ่ะ นี่แหละครับ ส่วนผสมสุดคลาสสิกของภาวะ stagflation หรือที่แปลไทยเป็นไทยว่า ของก็แพง แถมแรงก็ไม่มี เป็นภาวะที่ธนาคารกลางทั่วโลกเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ด แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดอาจจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า dot plot ครับ สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย dot plot มันก็เหมือนโพยลับๆ ที่เจ้าหน้าที่ Fed ทั้ง สิบเก้า คน มาจุดจุดจุดบอกใบ้ว่า ในอนาคตพวกเขาคิดว่าดอกเบี้ยจะไปทางไหน แล้วโพยรอบนี้มันชัดมากครับ ค่ากลางของโพยบอกว่าก่อนจะสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยอีก สอง ครั้ง ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถึงจะว่าชัดแล้วนะ มันก็ยังมีความเห็นต่างอยู่ดีครับ สิบ คนบอกว่าจะลดอีก สอง ครั้ง แต่อีก เก้า คนบอกว่าลดอีกแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วมั้ง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉันทานุมัติที่เห็นเนี่ย มันยังเปราะบางสุดๆ แล้วตลาดหุ้นตลาดคริปโตตอบสนองกับข่าวนี้ยังไง ถ้าให้พูดคำเดียวเลยก็คือเมาหมัดครับ มันเป็นปฏิกิริยาแบบคลาสสิกเลย ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยแกว่งเป็นลูกตุ้มเลยครับ ดาวโจนส์ปิดบวก แต่ดัชนีหุ้นเทคอย่าง NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ นี่มันสะท้อนภาพตลาดที่กำลังงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่า สรุปจะเอายังไงกันแน่วะเนี่ย ในขณะเดียวกันทองคำที่เป็นหลุมหลบภัยคลาสสิกเวลาเงินเฟ้อมา ก็พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลยครับ เกือบจะ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วคริปโตล่ะ พี่ใหญ่อย่างบิตคอยน์นี่อาการหนักเลยครับ ตอนแรกราคากระโดดขึ้นเหมือนกบได้ใจ จากนั้นก็โดนตบดิ่งลงมา แล้วก็แกว่งออกข้าง สรุปปิดวันแบบมึนๆ ลบไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ที่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทันที แต่คำถามที่แท้จริงคือ แล้วอนาคตล่ะ โพยของ Fed บอกว่าจะลดอีก สอง ครั้ง แต่ตลาดนี่สิครับ มั่นใจกว่านั้นอีก จากเครื่องมือ Fed Watch ของ ซี เอ็ม อี Group ที่ไปวัดชีพจรของตลาดเนี่ย พวกเทรดเดอร์เขาแทงกันกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่าจะมีการลดดอกเบี้ยทั้งในเดือนตุลาคมและธันวาคม คือในสายตาตลาดเนี่ยปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว และ Fed ต้องจัดให้ แต่เดี๋ยวก่อน พวกธนาคารยักษ์ใหญ่ยังไม่เห็นด้วยทั้งหมดนะครับ Goldman Sachs บอกว่าเห็นด้วยกับตลาด ลดแน่ตุลาธันวา แต่ Bank of America ออกมาเบรกหัวทิ่มเลย บอกว่า Fed อาจจะไม่ลดอีกแล้วจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบหก เพราะการลดดอกเบี้ยตอนที่ของก็แพงแต่เศรษฐกิจฝืดเนี่ยมันอันตรายมาก การที่คนฉลาดที่สุดใน Wall Street ยังมองกันคนละมุมแบบนี้ มันบอกเราได้อย่างเดียวครับว่า ความไม่แน่นอนมันสูงแบบสุดๆ Fed เองก็คงตัดสินใจกันแบบเดือนต่อเดือน วัดกันที่ข้อมูลจริง ๆ เหมือนติดอยู่ตรงกลางระหว่างภารกิจที่ต้องทำให้คนมีงานทำกับภารกิจที่ต้องคุมราคาสินค้า ซึ่งตอนนี้สัญญาณเตือนมันดังขึ้นทั้งสองด้านเลยครับ และถ้าคุณอยากจะใช้ประโยชน์จากความผันผวนแบบเมาหมัดนี้ คุณต้องไม่พลาดหน้าข้อเสนอของ Coin Bureau ครับ ที่นั่นมีทั้งโบนัสสมัครสมาชิกสูงสุดถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็เงินคืนจากการฝากสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บนกระดานเทรดคริปโตที่ดีที่สุด แค่คลิกลิงก์ในคำอธิบาย หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลยครับ พอเข้าไปแล้วก็หาดีลที่ใช่สำหรับคุณแล้วกดสมัครเลย ข้อเสนอพวกนี้มีเวลาจำกัด และมีให้เฉพาะผู้ชม Coin Bureau เท่านั้นนะครับ รีบหน่อยนะ เอาละครับ เมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดแล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด ทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรสำหรับตลาดคริปโต มาเริ่มกันที่ฝั่งโลกสวยก่อนเลยครับ สถานการณ์ขาขึ้นหรือ The Bull Case เหตุผลที่บิตคอยน์อาจจะพุ่งไปดาวอังคารได้เนี่ย มันตั้งอยู่บนเสาหลักไม่กี่อย่างครับ หนึ่ง คือสภาพคล่อง พูดง่ายๆก็คือเงินมันจะไหลมา ในอดีตเวลา Fed ลดดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์มันจะอ่อนลง เพราะผลตอบแทนจากการถือเงินสดมันห่วยลง เงินมันก็จะวิ่งหาที่อื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า หรืออย่างน้อยก็รักษามูลค่าได้ดีกว่า แล้วมีสินทรัพย์ดิจิตอลอะไรที่จะหายากและมีจำกัดไปกว่าบิตคอยน์ล่ะครับ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีมโนนะฮะ เราเห็นมาแล้วตอนปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Fed อัดฉีดเงิน ตอนนั้นบิตคอยน์พุ่งไปเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลย สอง ก็คือพลังของสถาบัน รอบนี้มันต่างจากรอบก่อนๆอย่างสิ้นเชิง เพราะว่ารอบนี้มีผู้เล่นตัวยักษ์ใหญ่อยู่ในสนามด้วย กองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในอเมริกากลับมามีเงินไหลเข้าอีกครั้ง แล้วก็เอกสารล่าสุดก็โชว์ให้เห็นจากโครงสร้างเลยว่า ตัวเป้งๆ อย่าง Goldman Sachs เข้าไปอยู่ในหนึ่งในผู้ถือครองกองทุน ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock รายใหญ่ที่สุด มีหุ้นอยู่กว่า สามสิบ ล้านหุ้น นี่ไม่ใช่รายย่อยไล่ราคากันเองแล้วนะครับ แต่นี่คือแหล่งทุนที่ลึกที่สุดในโลกกำลังจัดสรรเงินเข้าบิตคอยน์อย่างเป็นระบบ พลังซื้อจากสถาบันนี่แหละครับ ที่มันสร้างแนวรับที่แข็งโป๊กใต้ตลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน ปัจจัยพวกนี้แหละที่ทำให้นักวิเคราะห์เก่งๆ ออกมาฟันธงราคากันแบบไม่กลัวหน้าแหก มาแชลเดียด ซี อี โอ ของ Gemini กับทอมลีจาก Fundstrat บอกว่าสิ้นปีนี้ได้เห็นบิตคอยน์ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์แน่ ส่วนนักวิเคราะห์จากเบิร์นสตีนนี่ให้โหดกว่านั้นอีก บอกว่าไปเจอกันที่ สองแสน ดอลลาร์เลย และทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันกำลังปูทางไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ฤดูกาลของ Altcoin ครับ เมื่อบิตคอยน์ยืนได้อย่างมั่นคง และค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป เพราะเงินจากสถาบัน และนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย เงินมันก็จะเริ่มไหลไปหาเหรียญเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่าเหมือนกัน เราเริ่มเห็นสัญญาณนี้แล้วนะครับ ดัชนี Altcoin Season เพิ่งแตะระดับ แปดสิบ ซึ่งสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลย เป็นสัญญาณว่า Altcoin ตัวใหญ่ๆ ส่วนใหญ่กำลังทำผลงานได้ดีกว่า Bitcoin ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไป all in กับเรื่องราวโลกสวยนี้ เราต้องมาดูอีกด้านของเหรียญกันก่อนครับ อะไรที่มันอาจจะพังไม่เป็นท่าได้บ้าง มาดูสถานการณ์ขาลงหรือ the bear case กัน หนึ่งคือกับดักความสัมพันธ์ ในปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของ Bitcoin กับดัชนีหุ้นเทค NASDAQ ร้อย มันสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย พูดง่ายๆ คือ Bitcoin มันวิ่งเหมือนหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่ง มากกว่าที่จะเป็นทองคำดิจิตอล นี่มันเป็นดาบสองคมเลยนะครับ ตอนที่ตลาดหุ้นขึ้นมันก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าเมื่อไรที่ตลาดหุ้นโดยรวมโดนเทขาย Bitcoin ก็มีแนวโน้มที่จะโดนลากลงไปด้วย และอาจจะลงแรงกว่าด้วยซ้ำ ถ้าพวกยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้นจามเมื่อไหร่ เราที่เป็นคนตัวเล็กๆ ในโลกคริปโต อาจจะถึงขั้นเป็นปอดบวมได้เลยนะครับ สอง คือ ฝันร้ายของ Stagflation นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ถ้าเศรษฐกิจยังคงโตช้า แต่เงินเฟ้อยังสูงอยู่แบบนี้ Fed จะติดกับดักเลย จะลดดอกเบี้ยต่อก็ไปเร่งให้เงินเฟ้อพุ่งกระฉูด แต่ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อ ก็จะไปซ้ำเติมเศรษฐกิจกับตลาดแรงงานให้พังพินาศลง นี่คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงทุกประเภทเลยครับ เพราะกำไรบริษัทจะหดหาย ความเชื่อมั่นนักลงทุนจะหมดไป แล้วด้วยความที่บิตคอยน์ผูกติดกับ NASDAQ ขนาดนี้ บอกเลยว่าไม่รอดครับ และสุดท้าย ความเสี่ยงหงส์ดำ คือความเสี่ยงที่เราไม่คาดคิด ตอนนี้โลกเรามีหนี้สินรวมกันกว่า สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์แล้ว แล้วในโลกคริปโตเองก็มีความเสี่ยงใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นคือ บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วเอาเงินมากว้านซื้อบิตคอยน์เก็บเป็นคลัง บริษัทพวกนี้กู้เงินดอลลาร์มาเพื่อซื้อบิตคอยน์นะครับ โมเดลธุรกิจแบบนี้มันจะ work ก็ต่อเมื่อ ราคาบิตคอยน์ขึ้นไปเรื่อยๆ เท่านั้น ถ้าเกิดการปรับฐานแรงๆ เมื่อไหร่ บริษัทพวกนี้อาจจะต้องเทขายบิตคอยน์ที่ตัวเองถืออยู่เพื่อเอาตัวรอด แล้วมันก็จะสร้างวงจรอุบาทว์ที่ผลักดันให้ราคาดิ่งลงไปอีก เรามักจะกลัวจุดใหญ่ ๆ ที่อยู่นอกตัวเราใช่ไหมครับ เช่น ไม่มีทุน ไม่มีเส้น หรือไม่มีทีม แต่จริงๆ แล้วจุดที่อันตรายที่สุด อาจจะเป็นจุดเล็กๆ ใกล้ตัวที่เรามองข้ามไปนี่แหละครับ เหมือนกับดักความสัมพันธ์ หรือฝันร้าย stagflation ที่มันซ่อนอยู่ในข่าวดีเรื่องการลดดอกเบี้ย โดยสรุปนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐได้กลับลำนโยบายอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งมันเป็นการเปิดประตูสู่นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้น ในอดีต นี่คือลมส่งที่ทรงพลังสำหรับบิตคอยน์และตลาดคริปโต การยอมรับจากสถาบันผ่าน อี ที เอฟ ก็กำลังสร้างแรงซื้อที่ไม่เคยมีมาก่อน มุมมองของคนส่วนใหญ่คือ ส่วนผสมนี่แหละ ที่จะผลักดันบิตคอยน์ไปสู่จุดสูงสุดใหม่ได้ภายในต้นปี สองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงก็มีอยู่จริงและน่ากลัวมากครับ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของบิตคอยน์กับตลาดหุ้นทำให้มันเปราะบาง และภัยคุกคามจาก stagflation ก็อาจจะสร้างสภาวะที่สินทรัพย์เสี่ยงไม่มีที่ให้หลบซ่อนเลยครับ มุมมองของเราคือ ตอนนี้เส้นทางที่ง่ายที่สุดสำหรับคริปโตคือการปรับตัวสูงขึ้นครับ แต่มันจะไม่ใช่การวิ่งขึ้นเป็นเส้นตรงแน่ๆ เพราะฉะนั้นเตรียมใจรับมือกับความผันผวนไว้เลยครับ กุญแจสำคัญคือการจับตาดูทั้งกราฟเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานที่เราคุยกันวันนี้ ตอนนี้โอกาสมันยังเข้าข้างฝั่งกระทิงอยู่ครับ แต่เหนือสิ่งใดการบริหารความเสี่ยงสำคัญที่สุดเสมอ ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ จำไว้นะครับ คนตัวเล็กอย่างเราไม่ได้แพ้เพราะไม่มีเงิน หรือไม่มีเส้น แต่เราจะแพ้ถ้าเรายอมแพ้เองตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะเกิดมาเล็กไม่ได้แปลว่าจะต้องเล็กตลอดไป จำไว้มีแค่สมองสองมือก็เริ่มต้นได้เลย